สำหรับคนป่วยไข้อันดับแรกก็คือต้อง ตั้งสติมีปัญญา ใช้ โยนิโสมนสิการคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง คิดใคร่ครวญไตร่ตรองเนี่ยมันต่างกับคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปนะบางคนเป็นแล้วทีนี้ คิดนู่นคิดนี่นะเงินก็ไม่มีงานก็ต้องทำลูกก็ต้องเรียน ตายไปจะไปเกิดเป็นอะไรคิดไปนู่นเลย เดี๋ยวจะต้องเจ็บต้อง นอนต้องติดเตียงอะไรคิดไปอย่างนั้นไอ้อย่างนั้นไม่ใช่แบบโยนิโสมนสิการนั้นคิดฟุ้งซ่านทุกข์เปล่าๆตัดทิ้งไปก่อนเรื่องนั้น ตัดทิ้งไปเลยไอ้เรื่องความคิดในทางไม่ดี ไอ้ความคิดในทางไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเครียด เขาเรียกว่าเป็น อกุศลจิต คิดด้านลบ มันอดไม่ได้หรอกนะแต่พยายาม <coughs> มองในแง่ดี ถ้าจะคิดก็คิดให้เป็นโยนิโสมนสิการคิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดวิเคราะห์แยกแยะในภาษา พระ เขาใช้คำว่าการคิด การศึกษาแบบ วิพัชวาท วิพัชวาท วิพัฒน์เนี่ยแปลว่า แยกแยะแจกแจง แยกเป็นเรื่องเรื่อง วาทวาทะแปลว่าคำพูด คิดแยกแยะแจกแจงให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบด้วยเหตุและผล พระพุทธเจ้านั้นตรัสเองเลยว่าเราเป็นวิพัชวาที คือ หลักของศาสนาพุทธ คิดวิเคราะห์แยก ด้วยเหตุและผล หาความสัมพันธ์ของเหตุและผลที่เราแยกแยะออกไป อันนี้คือปัญญา พอแยกเนี่ยให้แยก แยกในเบื้องต้นเนี่ยให้แยกว่า เราเนี่ย เป็นมนุษย์เนี่ยมีกายกับใจ แยกง่ายๆว่ามีกายกับใจจิตกับกาย มันมาจาก ขันธ์ห้าถ้าแยกต่อไปเป็นขันธ์ห้าเดี๋ยวจะพูดวันหลัง วันนี้เอาแค่เรื่อง แยกแค่ กายกับใจ เราก็มาดูที่ตัวเราว่าเราป่วยกายหรือว่าป่วยใจ ไอ้คำว่าป่วยไข้ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องของกาย ใจไม่เกี่ยว นี่ต้องจำไว้เลยจะศึกษา จะดับทุกข์ ในใจในกายเนี่ยต้องรู้จักแยกให้ออกว่าเรามีกายกับใจนึกไว้เสมอว่าเรามีสองส่วน ในตัวเรามีสองส่วนคือกายกับใจ ที่เราไปหาหมอเนี่ยเพราะว่าเราป่วยกาย ร่างกายเรา มันเสื่อมโทรมมันมีอวัยวะที่ทำงานไม่ปกติมันมีเชื้อโรคเข้าไป หรือว่ามัน ทำงานไม่เหมือนที่เคยทำมาก่อน อวัยวะมันทำงานไม่เหมือนปกตินะ มันเป็นเรื่องของกายไอ้การป่วยไข้ แต่ว่าป่วยไข้แล้วเนี่ยมันจะมีอาการป่วยใจตามมา เหมือนอยู่ดีๆไปตรวจหมอบอกว่าเป็นโรคมะเร็งอย่างเนี้ย ตอนก่อนไปหาหมอไม่ ใจก็ปกติดีแต่พอหมอบอกว่าเราเป็นโรคมะเร็งเนี่ยจิต หนักขึ้นมาเลย บางคนบอกพอว่ารู้ว่าหมอบอกว่ามะเร็งตัวชาเลย ตัวชาเนี่ยเพราะว่ากายกับใจมันต่อกัน มันได้ยินเรื่องที่มันกระทบใจแรงๆเนี่ยมัน นิ่ง มันต่อกัน นะส่วนใหญ่ป่วยกายก็จะป่วยใจด้วย แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ไอ้การป่วยกายเนี่ยเป็นหน้าที่ของหมอ แต่ว่าการป่วยใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา ให้แยกความคิดอย่างนี้เลยเอาหมอก็จะรักษาไงก็ว่าไปเราคุยปรึกษากับหมอแล้วแนวทางการรักษารู้ ก็เป็นเรื่องของหมอไป เป็นเรื่องของทางกาย แต่สำคัญต้องรักษาใจไว้ให้ ไม่ป่วย ใจเราเนี่ยไม่เคยป่วยหรอก จิตเราเนี่ยไม่เคยป่วยหรอก อันนี้อาจารย์พูดให้เราฟังเราอาจจะไม่เชื่อนะแต่ถ้า คนที่เคยปฏิบัติ วิปัสสนา วิปัสสนาคือการ แยกขันธ์ห้า มองขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ถึงระดับหนึ่งเราจะเห็นว่าจิตไม่เกี่ยวกับกายจิตก็คือจิตจิตไม่เคยป่วยหรอก ไอ้ที่มันป่วยจิตเนี่ยมันคืออาการของจิต ผล จากความคิดปรุงแต่ง แล้วก็ต้องแยกอีกหน่อยนึงก็คือไอ้การป่วยจิตที่เป็นโรคจิตเนี่ยอันนั้นก็ เป็นโรคจิต ที่เป็นทางกาย บางท่านมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างนี้ ก็ทำให้จิตมันไม่ปกติได้ หรือว่าอาการซึมเศร้าความเครียดพวกนี้ จริงๆมันก็คือเรื่องของจิตนั่นแหละแต่ว่าหมอเขาก็จัดไว้ว่าเป็นเรื่อง โรคจิตต้องกินยา แต่ตัวจิตจริงๆเนี่ยมันไม่เคยป่วยหรอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับกายหรอกจิตเนี่ย ให้รู้เอาไว้อย่างนี้นะ วันนี้ก็จะเอาแค่นี้แหละนะให้เราเข้าใจว่าหน้าที่ของการรักษากายเนี่ยเป็นของหมอ หน้าที่ของการรักษาใจเป็นของเรา อยู่ที่เรา อย่าให้จิตมันตกรักษาจิตเอาไว้ ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเครียด ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเครียดนี่คือหน้าที่ของคนป่วยโดยตรงเลย โดยตรงเลย สำคัญเลย ถ้าใจดีสักอย่างเนี่ย ไปต่อได้รักษาได้ไม่ทุกข์ถึงจะเจ็บปวดยังไงมันก็ไม่ทุกข์ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละ กับหมอชีวก ความเร่าร้อนความเร่าร้อนในกายในใจของเราดับลงที่ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ร่างกายของพระองค์ก็เสื่อมไปเหมือนพระองค์ตรัสว่าร่างกายของตถาคต ก็เหมือนกับเกวียนที่มันเก่า วันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสลายไป พระเจ้าก็ป่วยเหมือนเราเจ็บเหมือนเรา แต่ทำไมพระองค์ไม่ทุกข์อ่ะ เพราะจิตของพระองค์เนี่ยมันเหนือกายก็ได้ มันไม่คล้องกับกายก็ได้ พระองค์ทำได้เราก็ทำได้ แต่ว่ามันจะทำได้ระดับไหนมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ให้จำไว้เลยว่าหน้าที่รักษาใจเป็นของเราหน้าที่รักษากายเป็นของหมอ แล้วเราจะผ่านความทุกข์จากความเจ็บไข้ไปได้